ลูกป่าพันป่าครับลูกป่าพันป่าคือเก่าครับ ด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวา ลูกป่าพันป่าครับ ลูกป่าพันป่าจานอนลูกแม่ธรณีมาแล้วครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนครับ มาเมื่อนี้ก็ได้ขายลูกป่าพันป่า นำกลรถขนรถแมคโคร นะครับ ของผู้ใดโบ้เลย ยังว่ารถสิบล้อแล่นหรือว่าสร้างห้องบ่หัวพี่น้อง เสียงเก้าก็เก้าอยู่ เบิ่งเอาครับ จากรถแมคโครทีมงานผู้ใดครับ โอ้พะนะ สร้างห้องครับพี่น้อง เมื่อนี้ก็ เดินทางมาอยู่สุรินทร์เด้อครับ นะครับ ได้ มาเยี่ยมเยียนทีมงาน อีสานใต้ดำแต่งนะครับผม จังหวัดสุรินทร์
สุรินทร์บุรี
ครับเดินทางมาจากหนองบัวลำพู นะครับเอาอะไรแม็กเอาชิ้นส่วนของแมคโครนะครับมาซื้ออะไรนะครับของเสียโบ๊ทเศรษฐีเจริญทรัพย์
สับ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 
คันนี้นี่สูสีกับซุปเปอร์ยาวเลยนะครับแต่ว่าของเขาสวยจัดประหลัดบอกจริงๆนะครับมี บันไดนะครับ พูดละ
ใช่ โอ้หวาน
ตอนนี้ก็จะทำการเดินทางนะครับย้ายแบ็คโฮ140นะครับ
เปิด
ซูเปอร์ XM เดินทางมุ่งหน้าไปทางอำเภอปราสาทครับผม มาดูกันว่าเสี่ยอันจะเอาไปยกอะไรครับหรือจะไปขุดอะไรไปทำอะไรยังไงนะฮะเดี๋ยวติดตามมาดูครับ แลนบอทันเลยพี่น้องเอ้ยโอ้
นะ
ตอนนี้เขาก็ได้มาหอดสี่แยกไฟแดงนะครับอำเภอปราสาทนะครับลูกป่าพันป่าครับลูกป่าพันป่าเด้อ <laughs> โอ้เพิ่นสีเลี้ยวขวาครับวันนี้ผมก็ตามมาติดๆครับนะฮะ รถเทรลเลอร์12ล้อของอีสานใต้ดำแตง กับ แบคโฮนะครับ140คู่ใจนะครับซูเปอร์ XM โอ้ปักตาติดตามมาติดๆเลยตัวนี้
มีไฟด้วย
เพิ่นสิพาไปใส่เนาะเนาะเพิ่นว่า โอ้รถเพิ่นนี่โคตรไวอีหลีครับ เลนขวาตลอดครับ รถปิกอัพคันไหนแลนบ่ฮอดร้อยชิดซ้ายนะครับคันนี้มามีแต่110ขึ้นครับ เพิ่นเปิดแต่ให้ FC ใส่น้อย FC บางคืนนี่ FC ขายก๋วยเตี๋ยวนะครับอยู่อำเภอปราสาทก็มี บ้านเกิดเมืองนอนก็อยู่อุดรคือกันพี่น้อง คนขายก๋วยเตี๋ยวนี่ นะครับ ก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ข้าวขาหมูนะครับไก่ตุ๋น
เปิดอยู่
โอเคครับเดี๋ยวมา เบรกกันสักพักนะฮะน่าจะยังไม่ถึงง่ายนะครับ เอา ไปใส่มาใส่นี่ ลูกป่าพันป่าครับลูกป่าพันป่าเงินเส้นก็มีเงินสดก็มีครับ
เตางอย
ต่างงอย
เตางอย
โอ
เตางอย
้ยว1ว2ครับ ญาติพี่น้องลุงพลอยู่นี่ครับ ทางงอยทางงอยนี่
เฮ้ยเอารถจอดไปเทวนี่
มันจะไปใส่นี่หรือจังไง
เขาจะเอาไมโครเขาไปนี่เขานี่เขายกกระบะเนี่ย
เอาใส่มันไม่ว่ายกเครื่อง
ยกกระบะพร้อม
ยกกระวะใส่คันไหน
เนี่ยนี่200
เอาแล้วแม่โคสิไปจังไหนสัน
แล้วรถจอดพี่ดีกว่า
ฮะ คันว่ายกกระบะใส่รถเทเลอร์แล้วเทเลอร์สิแกแม่โคไปจังไหน
เขายกใส่ไหนเขายกใส่หกล้อไปว่าเรื่องไหน
สงสัยว่ากำลังยกหัวอยู่นั่น อยู่นี่ก็ต่อ เอาเฮ้ย โอ้ยเบิร์ดแล้วครับหมื่นแล้วครับพี่น้องลูกปลาพันป่าคงสิขายไปได้ครับ ถ้าขายกันมืออื่นต่อครับลูกปลาพันป่า
แมง ปล่อยมันน้ำกรดมาลอยเนาะเดี๋ยวมาทันแมง
ลอยซีมัน <laughs> โอ้โอ้ มันสีลงละตัวนี่ โอ้เรียบร้อยเป็นที่ น่าพอใจ ตีนสร้างมันซื้อบ่ล่ะนี่ อันนี้มายกอะไร อันนี้มายกอะไรอยู่นี่
ยกเครื่องยกกระบะช่างเขาย้ายอู่ก็ให้มายกให้แต่ผมเครื่องของผมอยู่นี่ด้วยไงเลย
กระบะ แล้วกระบะใส่รถอะไรอยู่
กระบะใส่ ไม่รู้เขา
อ๋อเขาจะยกใส่หกล้อป่ะ
ช่างเขาหารถตัวเองครับ
อ๋อเขาจะย้ายร้านใช่ไหม
ใช่ครับ
มันยังไงมันมุมอับบ่หรือยังไง
ไม่เขา <laughs> ได้เมียใหม่
โอ้ได้เมียใหม่ ได้เมียใหม่ก็ต้องย้ายร้านนะอันนี้เป็นที่เมียเก่าใช่ไหม
ครับของเมียเก่าเขาไม่ให้อยู่เขาเลย
อ๋อ
เป็นที่ของเมียเก่า
อ๋อ
เขาคือวะ
เฮ้ยอย่าไปเหยียบเด้ถุงขี้เด้อ
ได้
อ๋อเสี่ยอันบอกว่าจะมายกเครื่องนะครับเครื่องเก่าที่เสี่ยอันเคยมาทำอู่อยู่นี่
ถ้าไม่ไปเอา
กับกระบะ
ตอนเช้านอนนี่เราแวะไป
ใส่สติกเกอร์เด้เฮ้ยลืมสติกเกอร์ได้นี่
ใครจะว่าผมแวะไปแล้วดูใครจะว่าเรา
ฮะ
ก็ นอนเสร็จปุ๊บตอนเช้าลุกไปเอาเครื่องที่นั่นไม่ใช่บอก
นอน เครื่องไหน
ไม่ไปเอาปั๊มอ่ะไม่ใช่บอก
เอา
แต่ความรู้แต่ใครจะไปอย่างแวะแล้วน้องผู้พามา
เอาคืนนี้ ปั๊มก็เสร็จแล้วบอก
พรุ่งนี้ช่างวินจะไปยกเครื่องอยู่ไอ้ พนมรุ้งอยู่ เพิ่นสิไปยกเครื่องก่อนเพิ่นต้องมาบอกว่าหันนี่เพิ่นสิไปยกเครื่องก่อน
บอกมันว่าเปลี่ยนแล้วว่าเสือแม่แล้วว่าย่ำไปก็แวะ
ไม่ก็คือถ้าจะไปเอาปั๊มหรือผ่านอะไรก็คือให้แวะไปฝั่งนี้แล้วก็ค่อยลัดปราสาทเบงไป
เพิ่นสิแวะไปบ่เด้อขอแก
เนงมุด แต่แวะไปเอาเสื้อเมื่อกี้ลืมไง
อ๋อ อ๋อวาอยู่
นั่นแหละ
ขึ้นมาเอาขึ้นรถมาแล้ว
ลงจากแยกมาตามไม่ทันเลย
ว่าเร่งไอ้ทางดีๆกล้าตามอยู่เพราะไอ้ตรงมีก้อนหินหน่อยกูใกล้ไม่ได้เลยโอ้สาดเต็มหน้ารถกูเลย
รถเทศบาลเนาะผ่านมาด้วย
เขาเจ้าสิแวะไปให้บ่เฒ่าแก่
เอ้ย
เออเดี๋ยวห้ามไปก็ได้
กระบะนี่ยกด้วยบ่ ฮะ กระบะนี่ยกไปด้วยนะ ยกแขนยกแขน
เมื่อกี้มาจากบ้านผมเป็นคนเอาขึ้นให้ครับ <laughs> แล้วตอนเอาลงให้ลงเอง <laughs> เอ้าต้องเหยียบเบรกวะนี่หรือมันมีล็อกเบรกบ่
ไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้อง
เบรกลม
โอ้ เปิดไฟเนี้ยไฟเป็น10 ดวงผมไหม
มันมองเห็นอยู่เนาะ
มันคือตักดินใส่ดำได้วะวันนาโอ้ย
ตะ
อานาวาโรเกตนะ
โอ้ยข่อยมาเบิ่งคนเป็นโต
เอามิวสิกจัดไป โอ้ยยามใดถ้าแกโบดกูสิซื้อให้จังซี่เนาะเนาะ ถ้าแกโบดเอ้ยขันเบิ่งคลิปนี้ก็ ขอจักคันแน่เด้อ อุ้ยบันไดเขาแข็งแรงกว่าเฮาอีกว่ะ
บันไดจะออกอย่างเดียวก่อน
เขาบ่มีสองตอนบ่โอ้สองตอนคือกันตัวนั้นนะ แต่ว่ารถเขาต่ำเนาะ หลุมเด้อลูกพี่หลุมเดี๋ยวมานี่หลุมเด้อนั่น ไป วันนี้ก็ เสียตาก็มาโผล่อยู่นี่เหมือนกันครับไม่กลับบ้านกลับช่องเลยครับนะฮะ ติดเกาะทุกสถานการณ์
เตางอย เตางอย
<laughs>
ได้ไหนดูตะเดางอยไหนดู
เอาใบแท็กหายไปใบหนึ่งเว้ย เออมันก็เร่งเครื่องหน่อยวะ
อ๋อมันตกผมเนี่ย สวัสดีครับนี่เรา
ไม่ได้โกงมึงเลยนะครับยากแต่ว่า
มันสุดได้ซ้ำนี่เด้แขนมันน่ะ มันพับได้ซ้ำนี่เมีย
เพราะฉะนั้นมันทำให้ได้โกงมึงแต่ครับยากอีหลีดิ
ไฟเข้าได้ก็ไม่รีเด้
ว่าขนาดการไม่ได้โกงมึงเนาะครับยากนะ พี่เดี๋ยวไปก่อน
ใจอะไรบีบแตรอะไรของมันติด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 
แหมไฟถ่ายเป็นสีฟ้าใช่ไหม
ว้าว อันนี้ไม่ใช่ ไฟมาจากโกเบนะ
ดูนั่งเรียงกันน่ะนะยังมีไฟเลย
ไฟท้ายไมโครยังเป็นไฟ ตอนนี้เราก็อยู่อู่พัก เราจะมายกเครื่องยก
เนี่ยวันนี้ก็จะมายกกระบะตัวนี้ครับ แต่อันนี้ไม่รู้เสียอันจะเอาไปใส่รถอะไร โอ้ไม่ใช่ของเสียอันครับเป็นเจ้าของอู่อีกคนหนึ่ง อู้กระบะลึกด้วยเนาะ กระบะ60บ่นี่ โอ้พร้อมดำครับ
แบบนี้
พร้อมดำ
บอกเลยให้กู
ไปจอดเราไปกินเนื้อย่างก่อน <laughs> กูวิ่งนำไฟดิ
เอารถอะไรมานี่
จัดไปได้เสียบอเดอร์
โอ้เท่าแก่
ออนเท่าแก่ทางอ้อมครับ
หนูอยากได้แบบนี้
หนูจะเอาอย่างนี้อ่ะ
จานออสเตี้ยโอเตี้ยแต่ขาเนาะมันมองยากนิดหน่อยเนาะ
กูมองแล้วขนาดพี่เตี้ยพี่ยังได้ก้มเลย
บางคนเขาว่าทำไมไม่ใส่ขโมยสองชั้นอู้แล้วจะขุดสระยังไงมองไม่เห็น
แค่นี้ก็มองไม่เห็นแล้ว
วิบวับวิบวับ ปิดไฟหนาเนี่ย ปิดไฟข้างหน้าเนี่ยเปิดแต่เนี่ย
เปิดแต่วิบวับ
เออ มันเลี่ยมตาได้เบิ่งอ่ะ
วันน่า
อุ้ย
วันน่า โอ้โหจัดไปครับ3 ดอก
ไปดูหน่อยครับ
VIP ครับ เขาเรียกว่า VIP ของแท้ครับ นี่แหละครับแม็กโฮ แบ็คโฮ VIP ครับพี่น้อง นะครับบอแมนลูกปลาพันป่าเด้ <laughs> โอ้งามจัดประหลัดบอกครับพี่น้องนะครับใครสนใจนะครับ สั่งได้ครับอีสานใต้ดำแตงครับจัดให้ครับทุกรูปแบบของไฟ นะครับ
เฮ้ยคนขับแมคโครมาแล้วพ่อ
ไม่มีอะไรมากมาย จะเอาอยู่นี่ครับโอ้ยยัง
เอาไม่เข้ากับมีไฟโทรศัพท์กับมีไฟกันตัว
เจ้าไม่ งั้นมอไซค์เปิดไฟมันเจ้าบาท
เปิดเลย
เปิดห้องไฟของเจ้ามาเลยอ่ะ
เอามันสลับไปพุ่นเนาะออโต้ โอเคครับผมได้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับวันนี้ก็รู้แล้วว่าเสียอันเขามาทำอะไร วันเสาร์
ครับที่ความ จริงครับ
มายกเครื่องนะครับเครื่องหกล้อกลับบ้านใส่กระบะนะครับแล้วก็รถกระบะคันนี้ก็จะ เอาใส่หกล้อคันโน้นนะครับผม แค่นั้นแหละครับ ตามมาตั้งไกลนึกว่ามาทำอะไรนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมกับแบ็คโฮสวยๆแล้วก็ลูกป่าพันป่าครับฝากน้ำเป็นเด้อพี่น้อง ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ